ว่าที่แฟนตุ๊ก เชื่อว่าหลายๆคนจับตามองเรื่องราวความรักของเธอคนนี้อย่างมาก เพราะว่าเธอนั้นเป็นแม่ม่ายที่สวยและมีความสามารถอย่างมาก ล่าสุดทำเอาหลายๆคนตาค้างเลยล่ะค่ะ เมื่อเธอลงภาพกับหนุ่มคนหนึ่งที่หล่อและเท่มากเลยทีเดียว และแซ่บมากๆเลยค่ะ สำหรับสาวมากความสามารถคนนี้ สาวแซ่บคุณแม่ลูกสองที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอคนนี้ได้เลยค่ะเธอมีผลงานละครที่ทุกคนนั้นให้การชื่นชอบในหลายๆเรื่อง หน้าที่การเป็นนักแสดงของสาวคนนี้ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ สาวตุ๊กเคยออกมาเปิดเผยเรื่องราวความรักของเธอในอดีต อย่างที่หลายๆคนทราบกันว่า เธอนั้นเคยแต่งงานกับหนุ่มบ๊วยเชษฐวุฒิที่จะเลิกรากันไป และทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีที่สุดให้กับลูกๆทั้งสองของเธอ และที่ทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเธอนั้นได้ลงภาพคู่กับหนุ่มคนหนึ่ง หน้าตาหล่อเหลาอย่างมาก พร้อมใส่แคปชั่นว่าแฟนเด็กตัวโตจัง เอาหลายๆคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมาก ว่าสาวตุ๊กได้เปิดตัวหนุ่มใหม่แล้วจริงๆหรือไม่ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันต่อไปค่ะ